โอ้โหวันนี้ผมจะมาเล่นเลเวลอีเวนต์เลเวลมาใหม่ สวัสดีครับ วันนี้อัปเดตแอปของแอปเลย อีกแล้วเหมือน EP 4ไม่รู้มีอะไรใหม่ไหม ก็ยังไม่มี ความเป็นอลิเชียสดีมากเลย ใน full version วันนี้เรามาต่อกัน ว้าว ได้ของดีเพียบเลย งั้นเราข้ามไปเลย โอ้ มีอีเวนต์อัปเดตอะไร โอ้ เป็น CS ซะด้วยสิ โบนัสกล่อง something epic is coming ไม่เชื่อ เกียร์ฟอร์ส เกียร์ฟอร์สแยก 82% เดี๋ยวลาเป็น โอ้ยผมนี้ เดี๋ยวนะ ผมเคยเล่นอยู่นะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เย้ในที่สุดก็ผ่านแล้ว ว้าว ว้าว เออ ไม่ใช่ผม อยู่ในอันดับ 10 ป่ะ จริงๆเลเวลนี้ถือว่าดีนะ มันผมจะข้ามเลยแฮะ Tactic by DPZO by Jetaplex ชื่อเองดีเหมือนกันนะเนี่ยไอ้หนุ่ม ติดตามเลย ว้าว นาฬิกาคอกเมนแต่ว่าอันนี้ก็เท่นะ สวีคอปเตอร์ไหนก็โอ้ว้าว ได้มาจากไหนเนี่ย โอ้ย ต้องใช้ก็800เหรียญเลย ว้าวว้าววิว้าเราไปเริ่มกันเลยพ่อหนุ่ม เลเวลนี้เจ๋งอยู่นะ เหมือนเคยเล่น แต่ไม่ได้อัพให้ท่านผู้ชมดู มีการเปลี่ยนด้วย โอ้ยเอาเหรียญไม่รู้เอาไงอะ แหลกโคตรแหลก Hellfire by MDK ว้าว Sound Effect 1 ไซส์ 0.0 บิ๊ก 0.0 บาย ว้าว เรามาพร้อมกันเลย Nuke Force X อุ้ยเจ๋ง โยเอเอจะใช้ออกเพื่อ โยเอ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 อ มันก็กระโดดข้ามได้นี่ อ๋อ โนโว้ยากอยู่นะเฮ้ย No No Leslie เทมินิต Legless ว้าว เพลงหนึ่ง Sound Effect 3 Oh my god damn Leslie Reckless Driver Driving Day Hard Level โอ้ใช้ skin เดียวกับผมเลย โอ้โห โอ้โห น่าจะเป็นญาติกันนะเนี่ยอีโอ้ไม่รู้อะงั้น โอเค โหลดเสร็จแล้ว งั้นเล่นกัน โอ้ มันช่างอยู่ใน Minecraft อยู่ใน Minecraft ปะเนี่ย The Deep Dark โอ้ช้าอุ้ยเข้าประตู โอ้ Multiverse no Multiverse ฮะ ยาว แต่ผ่านไปครึ่งวินาที 58% แล้ว Lightweight Pixel Dust โอ้โอ้พารากอนอู้เลดพารากอน 1x9 โยเอเอเอ Let's go อะไรของคุณเนี่ย <laughs> วันนี้ผมจะไป ครอบครองกับพวกของมัน search ยังไม่มี มีแต่เลเวลอะไรก็ไม่รู้ The map อ้าว Coming in 2.2 The map จะเข้ามาใน 2.21 User Platformer Level Demon Tower Many Unlock ความลับ อย่างนี้มีความลับเนาะ Versus The map this Oh my god oh my god oh my god แต่กุญแจแค่อันเดียว บ้ามาก ตูม บรา ได้เพชรงงได้แค่เม็ดเดียวเนี่ยนะ ช่วงนี้ไม่มีอะไรใหม่ ไม่มี ก็ได้อย่างนี้ก็ได้โอ้ ซื้อได้เลยเอาเราจะมาใส่กัน ว้าวเท่ว่ะ ในที่สุดผมก็มี skin นี้สักที โอ้โห อ้ายมันตึง อีเวนต์ NCS ไม่ก็รู้ที่ขี้เกียจเล่น Sonic Magic What Quake Best Quake Goofy Tower คุณนะเว้ยเฮ้ยเลเวลเนี่ย อู้เหล็ก มันมีคำพูดอะไรบางอย่าง เฮ้ย No God damn มาถูกทางจริงแต่ ตัวเองโง่ โยโยโย what's up man มาถูกทางนะแต่โง่ ไม่โง่ลืมกระโดดเพราะมีหนาม ดำๆอยู่ด้านหลัง หนามกระบองเพชร โอ้เรียกว่าโคตรดี No แลก ดู No ผมรู้แล้วทำไง No ผมรู้แล้วมันต้องทำไง กระโดดหับ กระโดดสองครั้ง แล้วก็ค้างไว้ แล้วก็ต้องกระโดด กระโดดจับอีลูกแก้วเหลืองๆ นี่ อีลูกแก้วเนี่ย อ๋อ อู้ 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 กูด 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 ใช้ได้ ถึงเวลายากๆ ของเราแล้วสินะ No อ้าว เอาเฉยเลย No อยู่ดีๆ สกิปได้ ว้าว What the freak. แล้วว่าด่านนี้มันช้า มันสกิปออกมา เนี่ย โอ้เวน โอ้แมน เล่นยากเลยทีนี้ โอ้แมน เล่นยากเลยทีนี้ อ๋อ เฮ้ย มันเกาตี้ลง อยู่ดีมันเกาตี้ลง ว้าว ได้กุญแจ ไปก่อน ว้าว เพิ่งเล่นเลเวลแบบนี้ครั้งแรก อุ๊ย โอเค กระโดดทำไม เด็ก No เออ ตายหลายรอบมากเลย เจอกันใหม่